วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย AIS 3G 2100 เร็วชัวร์แรงจริงที่สุดในกรุงเทพ
นี่ ซื้อ iPhone 5s กับ AIS วันนี้ รับส่วนลดทันที 7,000 บาท
โอ้โห จริงดิ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไปได้ดี แค่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS
แล้วถ้าอยากได้ฟรีเลยล่ะ
ก็ย้ายค่ายมา AIS ดี ได้ฟรี Nokia Asha 503
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ง่าย ยังมีส่วนลดรุ่นอื่นอีกเพียบ ย้ายค่ายเปลี่ยนเครื่องใหม่ ยังไงก็คุ้มที่ AIS Shop และตัวแทนจำหน่ายที่ร่วมรายการ จาก AIS 3G 2100
ค่ำนี้ข่าวร้อนทีเดียวครับเพราะว่าเพิ่งไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีการประกาศจากรัฐบาลกับกกต.ว่า เห็นพ้องต้องกันจะจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่วันที่ 20 กรกฎาคม การที่กำหนดวันเช่นนี้แน่นอนครับย่อมมีผลทางการเมือง มากมายหลายด้านเพราะว่า ทางฝั่งรัฐบาล ก็ต้องถือว่านี่เป็นชัยชนะเพราะว่าเมื่อมีการเลือกตั้งสิ่งที่พรรคเพื่อไทยรัฐบาลเรียกร้องยืนยันมาตลอดก็เกิดขึ้นถึงแม้ว่าจะช้ากว่าที่เคยเสนอวันที่เอาไว้ ฝั่งคุณสุเทพเทือกสุบรรณกปปส. ก็จะต้องตัดสินใจแล้วล่ะครับว่า จะเอาอย่างไร ร่วมด้วยไม่ร่วมด้วย คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งได้เดินสายมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาเดิมทีพยายามจะบอกกับกกต.ในการพบกันวันก่อนว่าอย่าเพิ่งกำหนดวันเลือกตั้งเพื่อให้ฝ่ายต่างๆนั้นได้มีโอกาสพูดคุยเพื่อจะหาสูตรที่จะร่วมกันได้แต่ถ้ากำหนดอย่างนี้ระหว่างรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์กับฝ่ายกกต.วันนี้เช่นนี้แล้ว คุณอภิสิทธิ์ ก็คงจะต้องหนักใจว่าแล้วจะเดินต่อหรือไม่เดินต่ออย่างไร เพราะว่าเคยวิเคราะห์ไว้ครับว่าถ้ากำหนดวันเลือกตั้งปัง ภารกิจของคุณอภิสิทธิ์นั้นอาจจะหมดสภาพไปทันควันก็ได้เพราะว่าไม่มีโอกาสและที่จะมีการให้ทุกฝ่ายในความขัดแย้งมาหาทางประนีประนอมตกลงว่าจะปฏิรูปอย่างไรพร้อมกับการเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งระหว่างเลือกตั้งหรือว่าหลังเลือกตั้งอย่างไรเพราะว่าพอมีวันที่กำหนดอย่างนี้ปังปรับคุณอรรถยุทธครับก็แปลว่า สิ่งที่คุณอภิสิทธิ์พยายามจะนำเสนอนั้นเนี่ยมันเหมือนกับถูกตัดชั่วกลางทางไปเลย
ใช่คุณอภิสิทธิ์เองก็เคยบอกก่อนหน้านี้ด้วยว่าถ้าเกิดมีการกำหนดวันเลือกตั้งขึ้นมาเนี่ยบทบาทของเขาก็อาจจะต้องจบลงเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากกต.รัฐบาลเลือกแล้วที่จะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เหลือที่ต้องทำก็คือว่าระหว่างจากวันนี้ ไปจนถึงวันเลือกตั้งที่ 20 กรกฎาคมเนี่ย จะมีกระบวนการอะไรหรือเปล่าที่ทำให้สถานการณ์บ้านเมืองอยู่ในความสงบอย่างที่คุณอภิสิทธิ์เคยบอกเอาไว้
ครับ
คุณอภิสิทธิ์บอกว่าการเลือกตั้งจะสงบจะควรจะเกิดขึ้นถ้าบ้านเมืองในสถานการณ์สงบซึ่งสอดคล้องกับกกต.แปลว่าช่วงนี้ต้องมีกระบวนการอาจจะคุยกันเรื่องปฏิรูปก็เป็นได้
ครับ
อาจจะวางแผนโรดแมปการปฏิรูปว่าอะไรจะเกิดขึ้น เชื่อว่าตัวเลขวันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆจากเฉพาะแค่ความเหมาะสมกับเวลาของคนทำงานเท่านั้นแต่น่าจะหมายถึงเขามองเห็นว่าน่าจะพอมีเวลาทำอะไรได้ครับ
คุณเฉลียวอ่านใจคุณสุเทพสิ
ครับ
คุณสุเทพหนักใจเลยนะเพราะว่าเตรียมแถลงคืนนี้นะ
ฮะ
บอกว่าจะแถลงวันเผด็จศึก
ครับ
จะต้องประกาศว่านี่เป็นศึกสงครามยกสุดท้ายต้องประกาศชัยชนะให้ได้และเผลอๆจะย้ายการชุมนุมจากสวนลุมเนี่ยไปที่ราชดำเนิน
ครับ
พอตู้มออกมาว่ากำหนดวันและกกต.กับรัฐบาล 20 กรกฎาคมคิดว่าคุณสุเทพจะ เดินต่อไปอย่างไร
ผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยลูกฟุตบอลเนี่ยถูกเตะไปอยู่ที่ฝั่งของคุณสุเทพแล้ว
ใช่
แน่นอนที่สุดว่าคุณสุเทพก็ต้องอ่านเกมอ่านใจของมวลชนที่มีอยู่จำนวนมหาศาลเนี่ยนะครับว่า
ครับ
จะเอายังไงกับเกมที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดวันเลือกตั้งพร้อมกับรัฐบาลว่าวันที่ 20 กรกฎาคมนี้เนี่ยจะต้องเป็นวันที่ออกไปหย่อนบัตรหาเสียงเลือกตั้งกันแล้วนะครับก็ ผมมองใจของคุณสุเทพผมเชื่อว่าคุณสุเทพน่าจะยังคงเดินหน้าในเกมที่ถูกวางไว้แล้ว เดินหน้าไปสู่กระบวนการในการที่จะปฏิรูปให้ได้
ก็แปลว่าจะขัดขวางการเลือกตั้งถ้าไม่มีการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง
ก็อย่างที่คุณอรรถยุทธ์ว่ากระบวนการในช่วงนี้ก่อนที่จะไปสู่สนามเลือกตั้งเนี่ยมีกระบวนการอะไรบ้างที่จะทำให้หนึ่งบ้านเมืองเนี่ยสงบลงได้แล้วก็การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ครับ ครับ
สองในระหว่างก่อนที่จะเข้าไปสู่สนามเลือกตั้งเนี่ยมีกติกาอะไรได้บ้างที่จะบอกว่าเราจะเริ่มต้นกระบวนการในการปฏิรูป
ครับ
มีแผนที่จะปฏิรูปอะไรบ้างเช่นคุณอภิสิทธิ์บอกว่าเดินสายไปพบกับคนโน้นคนนี้แล้วบอกว่าอีก2วันเนี่ย ก็จะมีรถแมพเรื่องของการปฏิรูปออกมา
ครับ
รถแมพของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยคุณสุเทพรับได้ไหม มีสัญญาประชาคมอะไรได้บ้างที่บอกว่าระหว่างนี้เราจะปฏิรูปแล้วก็จะทำสัญญามีข้อตกลงกันไหมระหว่างพรรคการเมืองใครได้เป็นรัฐบาลจะปฏิรูป1 2 3 4 5อย่างไร
คุณอรรถยุทธ์อ่านใจคุณอภิสิทธิ์สิออกมาตุ้มอย่างนี้อ้าวที่ฉันไปขอกับกกต.เอาไว้ว่าอย่าเพิ่งกำหนดวันเลือกตั้งกับรัฐบาลเนี่ยมันออกมาอย่างนี้ได้เนี่ยก็แปลว่า กกต.ไม่ฟังคุณอภิสิทธิ์แล้วคุณอภิสิทธิ์ ต้องตัดสินใจว่าพรรคประชาธิปัตย์ตกลงจะร่วมในการเลือกตั้งครั้งนี้หรือเปล่า
ใช่ครับถึงนาทีนี้เนี่ยประชาธิปัตย์เองก็ต้องคิดเหมือนกันว่าจะลงรับสมัครเลือกตั้งดีหรือเปล่า เพราะว่ากกต.ในเมื่อเรียกว่าชิงประกาศกำหนดวันเลือกตั้งแล้วเนี่ยประชาธิปัตย์ต้องคิดหนักเพราะมีคนมองเหมือนกันนะว่า ถ้าเกิดประชาธิปัตย์ไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งซ้ำครั้งนี้เนี่ย
ครับ
จะโดนยุบพรรคหรือเปล่าความเห็นทางกฎหมายยังคงแตกกันอยู่
ครับ
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอาจจะต้องโดนอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเป็นโมฆะไม่ลงอีกก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์น่าจะโดนตำหนิสูงถ้าไม่ลงเลือกตั้งคือว่า พรรคประชาธิปัตย์ไม่ใส่ใจในการลงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่านี่คือแรงกดดันหนักที่ประชาธิปัตย์จะเจอ รวมไปถึงแรงกดดันจากนายทุนพรรคหลายๆคนเหมือนกันที่ส่งสัญญาณว่าพรรคประชาธิปัตย์น่าจะลงเลือกตั้งเพื่อให้จบเกมความขัดแย้งเกมนี้ คุณอภิสิทธิ์อาจจะต้องกลับไปคิดดีๆแม้ว่ากกต.จะ ไม่เห็นด้วยกับเขาทั้งหมด
ครับ
แต่การที่จะตัดสินใจไม่ร่วมเลยเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่หนักใจกับประชาธิปัตย์แล้วจากนี้เนี่ยสมมุติคุณอภิสิทธิ์ตัดสินใจจะลงเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจจะลงเลือกตั้งจริงๆสิ่งที่เขาต้องคิดซ้ำคือเขาจะไปคุยกับคุณสุเทพยังไง
นี่คงยากขึ้น
ครับ
และก็คงจะเสียฐานเสียงของคนที่เชียร์กปปส.อยู่พอสมควรซึ่งเป็นคนกรุง
อืม ครับ
ประชาธิปัตย์นี่ฐานอยู่ในกรุง
ครับ
สมมติประชาธิปัตย์ตัดสินใจลงขณะที่กปปส.บอกว่าไม่เห็นด้วย
อืม
ประชาธิปัตย์คิดหนักนอกจากประเด็นเรื่องว่าเอ๊ะถ้าไม่ลงเนี่ย ก็จะโดนกล่าวหาว่านี่ไม่เชื่อในกระบวนการประชาธิปไตยหรืออย่างไรแต่ถ้าลงก็จะเสีย
ครับ
การสนับสนุนจากฐานเสียงที่เชียร์กปปส.อยู่เหมือนกัน
อืมครับใช่ฮะแต่ว่าผมกำลัง คิดว่าผมถ้าลองให้ผมลองอ่านใจของคุณอภิสิทธิ์ดูนะฮะ
ครับ
คุณอภิสิทธิ์เดินสายกันมาอยู่เนี่ย 4-5 วันนี้นะครับก็ไปเจอคนโน้นคนนี้มาพอสมควรแล้วก็มีประเด็นที่พูดถึงกันอยู่แต่ว่าไม่เป็นที่เปิดเผยเนี่ยนะครับก็คือว่าให้คู่ขัดแย้งเนี่ยเว้นวรรคทางการเมืองได้ไหมซึ่งถ้าผม
ครับ
อ่านใจคุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์วันนี้เนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าวันหนึ่งคุณอภิสิทธิ์อาจจะตัดสินใจว่า พรรคส่งสมาชิกลงเลือกตั้งแต่คุณอภิสิทธิ์อาจจะไม่ลงเลือกตั้งก็ได้
เพื่อจะแลกกันกับฝ่ายคุณทักษิณที่จะเว้นวรรค
ครับ อืม ครับใช่ฮะ
แปลว่าคู่กรณีสำคัญคือฝ่ายคุณทักษิณและก็ฝ่ายคุณอภิสิทธิ์บอกว่าเอาละ
อืม
เพื่อให้เห็นแฟร์ๆกัน
ฮะ
ไม่มีใครได้ประโยชน์ใครเสียประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเว้นวรรคอย่างน้อยการเลือกตั้งครั้งนี้
ครับ
นี่ก็จะเป็นประเด็นที่จะทำให้คุณสุเทพประกาศชัยชนะได้ไหม
คือ คือถ้าสมมุติว่าคุณอภิสิทธิ์ประกาศว่าผมพรรคประชาธิปัตย์จะส่งคนลงเลือกตั้งเหมือนเดิมนะฮะแต่สำหรับผมไม่ลงเลือกตั้งแรงกดดันจะไปอยู่ที่ตระกูลชินวัตรว่าจะประกาศเหมือนกับคุณอภิสิทธิ์หรือเปล่า
ครับ
แล้วอย่าลืมนะครับว่าก่อนหน้านี้คุณสุเทพก็ประกาศแล้วว่าเลิกเล่นการเมืองไปคนหนึ่งแล้วนะฮะ
ครับ
ครับ
นี่คือประเด็นที่การประกาศวันที่เลือกตั้ง
อืม
20 กรกฎาคมวันนี้เนี่ยในการพบปะระหว่างนายกกับกกต.เนี่ยมีความสำคัญที่จะพลิกเกมการเมืองได้อีกแล้วนะครับ
ใช่ครับ น่าสนใจมาก โดยแต่ถ้าเกิดเราดูเนี่ยวันที่ 20 ที่เขากำหนดเนี่ย คนที่พอใจที่สุดน่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยนะ
อืม
คือเขาตัดสินใจว่าคือจริงๆอ่ะเขาอยากได้เลือกตั้งก่อนแต่ว่าการเลือกที่จะโอนอ่อนผ่อนตามกกต.ไปกำหนดเป็นวันที่
ครับ
20 ก็ไม่เป็นไร ช้า
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยรู้ว่ามีการเลือกตั้ง
อย่างน้อย
อืม
อย่างน้อยสุดพรรคเพื่อไทยเชื่อว่าตัวเองก็จะชนะการเลือกตั้ง
ใช่ครับเพราะเพื่อไทยเขาก็ดูแล้วเขาก็เห็นทางว่าอนาคต ช่วงต้นเดือนพฤษภาถึงกลางเดือนพฤษภาเนี่ย ชะตากรรมของคุณยิ่งลักษณ์นี่ตกอยู่ในภาวะลำบากมากทั้งจากปปช.แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญ เอาว่าถึงขนาดทำใจว่ายังไงท่านนายกเนี่ย น่าจะต้องพ้นสภาพความเป็นนายกรักษาการ
สมมติว่าจากนี้ไปโอเคประกาศแล้วล่ะเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมแต่กระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญปปช.สมมติว่ามีคำวินิจฉัยอันใดอันหนึ่งที่มีผลทำให้นายกยิ่งลักษณ์หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครับ
จากนี้ไปมันจะมีผลต่อการเลือกตั้ง มากน้อยแค่ไหนยังไง
เข้าใจว่าการที่ศาลตัดสินออกมาอย่างไรอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่าเป็นเรื่องของคดีคุณถวิลเปลี่ยนศรีฐานะของนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่มีแล้วสมมติว่าออกมาอย่างนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ อย่าลืมนะครับว่าพรรคเพื่อไทยก็มีมวลชนของเขาอยู่ มีมวลชนของเขาอยู่มีนปช.ที่ กลุ่มฐานมวลชนอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานเวลานี้เขาก็ฝึกเขาก็ซ้อมกันอยู่นะครับ จะเป็นกองกำลังที่จะมาใช้ในการปกป้องนายกรัฐมนตรีต่อต้านการปฏิวัติยึดอำนาจกองกำลังส่วนนี้เนี่ยเขาก็มีอยู่นะ
ครับ
กองกำลังเหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าศาลตัดสินออกมาในทางที่เป็นลบเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้จะออกมาขับเคลื่อนเหมือนกัน
เอาแต่ว่ามีเลือกตั้งแล้วนี่อาจจะเบาลงไหมเพราะเดิมทีที่คิดว่ารวมตัวกันวันที่
อืม
6 พฤษภาเนี่ยก็เพื่อรอ คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.
ครับ
แต่นั่นคือก่อนที่จะรู้ว่ามีการเลือกตั้ง
อืมครับ
เพราะมันมี2ประเด็น
ใช่ฮะ
ว่าเลือกตั้งเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยแล้ว2นี่จะทำให้นายกนี่หมดจากสภาพด้วยนี่ มันเป็นเรื่อง2ชั้นแต่เรื่องหนึ่งเบาไปละวันเลือกตั้ง
ครับ อืม ครับ
ก็เป็นไปได้ว่า ผลของการตัดสินไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญหรือปปช.เนี่ยก็อาจจะเบาลงไปได้
อืม
ทีมยุทธศาสตร์ที่ดูแลด้านมวลชนของพรรคเพื่อไทยเขาประเมินว่าถ้าจะออกมาต่อสู้ครั้งต่อไปเนี่ยไม่ควรต่อสู้เพื่อรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์
หรือเพื่อคนใดคนหนึ่ง
ใช่
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดเขาจะออกมาต่อสู้จะมีการชุมนุมจริงเขาจะต่อสู้เพื่อกำหนดให้มีการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดเท่านั้น
ซึ่งก็ได้แล้ว
แต่ดังนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อเขาได้วันเลือกตั้งที่เขาต้องการมาไว้ในมือแล้วเนี่ย โอกาสที่จะเคลื่อนไหวแรงเนี่ย น้อยมาก
อืม
ยกเว้นในกรณีเดียวคือว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินไปเลยว่าคณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบัน ต้องพ้นจากการรักษาการไปทั้งคณะ
ซึ่งจะนำไปสู่
และ
สุญญากาศ
สุญญากาศ
ใช่แล้วก็นำมาสู่นายกรัฐมนตรีคนกลาง
แล้วก็มีประธานวุฒิสภาที่ทำหน้าที่เป็นรองประธานรัฐสภาอยู่แล้วด้วย
ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดสุ่มเสี่ยง
ครับซึ่งก็จะแปลว่าจากนี้ถึงแม้จะกำหนดวันเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับนับดูนะครับพฤษภามิถุนากรกฎานี่มี2เดือนบวก 20วันนะ
ครับ
ครับ
ในการเมืองเนี่ยแต่ละอาทิตย์เนี่ย <laughs> ก็ยาวนานเหลือเกินแล้ว
ต้องระทึกในทุกอาทิตย์นะฮะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
ใช่
เดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่2พฤษภาคมมีการเลือกตั้ง ประธานวุฒิสภาหลังจากนั้นไปก็ยังมีคดีเรื่องของจำนำข้าวนะครับแล้วก็เรื่องของคดีคุณถวิลที่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมเนี่ยการเมืองในซีกรัฐบาลเนี่ยมันน่าตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งครับ
สมมุติว่า คำวินิจฉัยอันใดอันหนึ่งมีผลทำให้นายกยิ่งลักษณ์ออกเนี่ยมันก็จะเกิดประเด็นว่าตกลง ออกทั้งครม.ไหม
อืม
ถ้าออกทั้งครม.
จะเกิดอะไรขึ้นใครจะเป็นรัฐบาลรักษาการ หรือถ้าบอกว่าออกเพียงคนเดียวเฉพาะตัว ตั้งรักษาการนายกรัฐมนตรีได้ไหม
ครับ
ถ้าตั้งได้ใครเป็นคนตั้ง
อืม
เพราะว่าในรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดเอาไว้
ใช่
เพราะตัวนายกนี่หลุดไปแล้วนี่ เมื่อหลุดออกไปแล้วเนี่ยใครจะเป็นคน เสนอ ตั้งนายก รักษาการคนใหม่
ครับ
คือตามระเบียบแล้วก็ที่เคยเป็นมาเนี่ยถ้าเกิดนายกรัฐมนตรีไม่อยู่หรือมีต้องประสบอุปสรรคอะไรคนที่จะขึ้นมาก็คือแรกก็คือรองนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่ง
หรือต้องเข้าไปในสภาโหวต
ก็คือ ไม่ถึงขั้นต้องเข้าสภาโหวตก็คือรองนายกอันดับหนึ่งเนี่ย
โดยอัตโนมัติ
จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติแต่ทีนี้เนี่ยมันต้องมีคนยื่นตีความซ้ำแน่ๆแหละว่า
ใช่
ครม.ชุดนี้ยังรักษาการได้อยู่หรือเปล่า
ใช่
เป็นรักษาการแล้วต้องหลุดไปจากรักษาการอีกหรือเปล่าครับ
ใช่ และขณะที่เราพูดอยู่นี่ที่ลุมพินีคุณสุเทพเทือกสุบรรณเตรียมที่จะขึ้นเวทีครับเพราะว่าคุณสุเทพเคยประกาศเอาไว้ว่า1 ทุ่มคืนนี้จะขึ้นเวทีเพื่อจะประกาศรายละเอียดของการชุมนุมครั้งใหญ่ ครั้งสุดท้ายวันเผด็จศึกแต่เมื่อมีคำประกาศ กกต.กับนายกว่าเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมแผนคุณสุเทพจะเปลี่ยนหรือไม่จะยอมหรือไม่ยอมและถ้าหากเกิดการเลือกตั้ง 20 กรกฎาคมกปปส.จะขัดขวางอย่างที่เคยทำเมื่อ 2 กุมภาพันธ์หรือไม่นี่คือจุดพลิกผันที่สำคัญอย่างยิ่งครับกลับไปห้องข่าวเพื่อเตรียมไปฟังครับว่าคุณสุเทพ และแน่นอนคุณอภิสิทธิ์จะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับข่าวล่าสุดของการกำหนดวันเลือกตั้งครับ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย